เฮ้ยอีลินดามันมา
ต้องหาทางออกไปหา เข้ามาดิเข้ามาดิมาดิ
มันไปแล้วมันไปแล้ว อย่ายิงกูอย่ายิงกูไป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 
ไหนเตะอยู่ไหน
นี่ไงผมอยู่ห้องที่พี่เพิ่งผ่านอ่ะ
ไหนห้องไหนอะไอ้บ้ามึงทิ้งไอ้บอลทิ้งกูทำไมเนี่ยห้องไหน
ผมผมวิ่งวิ่งมามั่วแล้วผมมาโผล่ห้องไหนก็ไม่รู้
เอ้า
แป๊บนึงกำลังกลับไปหา
ว้าย
โอ้ต้องเจอ รอ
มันยิงได้ปิด
นี่ไงกูอยู่กับพวกมึงเนี่ย
มันยิงไม่ได้สักกูยิงอยู่อย่างนี้มันยังไม่ยิง
พี่รอครบแล้วเนี่ยเอาไง
รอรอรอมันไปก่อนรอมันไปก่อน
เดี๋ยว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 จะบอกก่อนว่าต้องวิ่งไปไหน อ่าเดี๋ยวเราต้องวิ่งออกไปด้านซ้ายเข้าด้านขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ฮะ อ๋อมันเฝ้าไม่หยุดเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปไปไปหาร่างจูดี้นะหายเจอหายเจอ
แข่งกันหาเลย
คือนางบอกว่านางเผาไปแล้วหรือนางยังไม่ได้เผาวะ
ยังยังยังนางกำลังจะเอาร่างร่างเนี้ยไป ทำพิธีแต่แต่เราอะไปขัดขวางอ่าพิธีของนางก่อนแล้วนางก็เลยต้องกำจัดพวกเรา
อ๋อ โอเค
โอ้
ก็คือตอนนี้ทุกคนคืออย่างที่ลินดาพูดอะเราอะมาช่วยเอาร่างจูดี้เพราะว่าจูดี้อะขอร้องให้ช่วยลินดายังไม่ทำพิธีที่จะเอาศพของจูดี้อะโยนให้พวกสัตว์ประหลาดกินนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ลินดาโยนร่างของจูดี้อะให้สัตว์ประหลาดกินร่างจะไม่มีวันกลับมาได้เลยแล้วพอสมมุติถ้าเอาร่างจูดี้อะให้สัตว์ประหลาดกินเนี่ยสัตว์ประหลาดก็จะขึ้นบุ้มมาอยู่บนโลกของเราจริงๆก็คือเหมือนนางอะมีความเชื่อทางไสยศาสตร์แบบผิด
เข้ามา
เอาโห โคตรเยี่ยม
ประตูนี้มันอะไรวะ เฮ้ยประตูมันเปิดได้เหรอคืออะไรอ่ะไม่มี
ไม่มันก็คือห้องแอบเมื่อกี้มันเดินมันเดินกันได้พี่
อ๋อ
เฮ้ยนี่ผมเจอห้องลับมามามา มากลับมาห้องเดิม
มามาบ้านไป
ไหนห้องลับอ่ะ
นี่
นี่รับแล้วใช่ปะ รับตรงไหนอ่ะ
เนี่ยห้องนี้เปิดได้เนี่ยเนี่ยมันเป็นทางลงเร็ว
ไหน
เข้ามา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 
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยหรือว่าจะเป็นทางลงไปตรงนั้น
เข้ามาเข้ามา
ความคืบหน้าอ่านไม่ออก
Storage room อันนี้คือห้องที่จูร่างกายของจูดี้อย่างนี้ประตูจะไม่เปิดหาของเล่นเพื่องัดประตูเพื่อซ่อมนาฬิกา
หาของเล่นเพื่อซ่อมนาฬิกาแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยต้องซ่อมอะไรวะ
เนี่ยของเล่นเจอแล้ว
ไหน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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
นี่ไงของเล่นเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
มันมา
โอ้ยยิงกูอีกแล้ว
ไอ้บ้า
ๆ <laughs>
ทำไมจูดี้วิ่งกลับไปอย่างนั้นวันนั้นอ่ะไอ้ไม่ใช่ลินดา
ลงไหมล่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่อท่อเหมือนมีอะไรโผล่มาเลย รอรอพี่เต้รอหยิบที่ท่อท่อมันจะมีนิ้วของเล่นมันอยู่ที่ท่อพี่เต้บนหัว
โอ้เห็นแล้ว
รอหยิบรอหยิบ ว่าอยู่เสียงอะไรได้แล้วหนึ่งตัว
เฮ้ยได้หนึ่งอัน
เนี่ยได้แล้วหนึ่ง เร็วๆมัน
อ๋อนี่
แม่มา
นางมาแล้ว
ไงมีอีกท่อนึง
แม่มาแป๊บนึง้
นางมาแล ว
โอ้ยกูโดนอีกแล้ว
นี่
โอ้ยหลงทาง มันยิงใครอ่ะ
แต่ละสามตัว
สามตัวแล้ว นี่เอาไปยังอ่ะ
เอาไปแล้ว
นี่ไงอันที่สี่ปะเออ
ไปครบแล้วทุกคนไปเร็ว
ไปไปไปเลยไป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 
ไปเร็วประตูเปิด
ไปดิไปดิไปดิ
อ้าวทำไมอ่ะ
ตาใครอะรอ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 
ตู้อยู่ไหน
รอจนกว่าหกโมงรอจนกว่าหกโมงดูนาฬิกาไปเลย
หกโมง
เนี่ยเนี่ยดูนาฬิกาเลขหกเลยมันนับถอยหลังอยู่ นี่ไง
หกโมงเปิดประตูได้แล้วทุกคน
ไหนร่างจูดี้
อะไรอ่ะ
อะไรเฮ้ย
เอ้ยเอาแล้วมีใครเต้นอยู่นะน่ะ
ระวังอ่ะ
เอาของ
ฉันชื่อแพรอยากรู้อะไรไหมอยู่อะไรอยู่หลังกำแพง โอ้ฉันอาจจะผิดพลาดคุณเป็นมนุษย์
เออเป็นคน
อ่าฉันจำได้ว่าฉันเคยเป็นมนุษย์ฉันเคยชอบเต้นฉันเคยไปจูดี้เวิลด์ฉันก็เลยติดอยู่ที่นั่นไม่ได้เป็นคนแฟชั่นหรอกแต่มันเป็นจิตวิญญาณแต่ไออสุรกายเอนวี่มันเป็นจิตวิญญาณเดียวที่สามารถเป็นอิสระของมนุษย์ได้นางเก็บพวกเราไว้อยู่บนนี้ประตูทางออกพวกคนต้องหา เดินเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ตามมาตามมาตามมาทางนี้
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะทำไมนางมานั่งอย่างเงี้ยฮัลโหล
มา ตอนนี้เราไม่เหลือเวลาเยอะแล้วแสดงว่าลินด้ากำลังมา วิถ้าตกไปนี่คือตายเลยใช่ไหม
ทำไมเราเราต้องหาอะไรวะเนี่ย
บาสอย่าเป็นทดหนูทดลองให้พี่ไหม
ไม่เราต้องหาอะไรอ่ะ
โดนไปดิ
นี่ไงนางเป็นคนสร้างสวนสนุกขึ้นมาจริงๆด้วย วิญญาณของจูดี้
เฮ้ย
อยู่ไหนอะ นี่ไง ก็คือตอนนี้นะคะลินดาเอาร่างของจูดี้หนีไปแล้วเราต้องรีบไปตามเอาร่างของจูดี้มาแต่ว่าข้างนอกมีสัตว์ประหลาดเยอะมากแล้วจูดี้ให้เราลงไปทางทิศใต้ใช่ไหมต้องรีบออกไปก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปตอนนี้เราเขาบอกว่าเขาเปิดประตูไว้ให้เราแล้ว
ใช่ ประตูนี้
เราต้องรีบไป
เปิด
ที่ไหนอะไรอีกวะเนี่ย ต้องลงไปข้างล่างใช่ปะ ใช่แล้วแหละดูจากตรง
ใช่
อุ้ย นี่มันเหมือนใครอะ
อุ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยอะไรอะ อะไรวิ่งมาเนี่ย ไม่มีที่แอบด้วยบอกเลย
อ๋อไอ้บาสวิ่ง
เนี่ยขึ้นไปได้เนี่ยข้างบนหรือว่า
ได้ปะ เฮ้ย แสดงว่าข้างบนมันมีปีศาจรอเราอยู่อะดิขึ้นไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวนะ ขึ้นได้ โอ้โห
โอ้ ไปเองเฮ้ยอะไรอะ นาฬิกา ปิด
มันมีสัตว์ประหลาดอยู่ กด E
ให้เราปิดเสียงนาฬิกา เฮ้ยทุกคนตามคันตามมาเร็ว มันให้เราปิดนาฬิกาให้ครบปะ เฮ้ย มัน มันมาตามเสียงนาฬิกาแน่เลยอะ โอ้ยตกใจหมด
อ้าวกลับมาห้องเดิม
เฮ้ยทำไมเรากลับมาห้องเดิมอะ
เฮ้ยมันอยู่ด้านล่างเมื่อกี้ผมเห็นมันอยู่ด้านล่าง
ใช่เหรอ อยู่ในท่อเหรอ
เฮ้ยนาฬิกาเรือนนี้ยังไม่ปิดเลย
เออว่ะ อุ้ยตัวอะไรอะ อุ้ยมันมีขวานด้วยนะทุกคนระวัง
เฮ้ย
ว้ายว้ายตัวอะไรอะ ฉันตาย
เอ้ยวิ่งได้วิ่งห้องนอนได้เอ้ยเอ้ยเดินกลับอีกแล้ว
ขึ้นขึ้นบันไดตรงห้องนอนมาขึ้นบันไดตรงห้องนอนมา
นอนตรงขวานดักแล้วก็ ขึ้นไม่ได้ยัง
โอ๊ยกูเจอห้องอะไรก็ไม่รู้ แป๊บนึงมันมีปริศนาให้ทำ
มาแล้วนึง
อุ้ยผมโดนแป๊บนึงผมจุกอยู่
มันมีปริศนาอะไรให้ทำก็ไม่รู้ ทุกคนรีบมาดิ
ตรงไหนอ่ะ
มันเฝ้าอยู่ไม่รู้วิ่งบ้านนี่มานี่
ตามมา
พี่บอลมาฐานเกิดดิ
ไปไล่บอลดิ
ลงมาเหอะสักข้าง
ห้องห้องมาโซ่ใช่ไหมมาละ อุ้ยแล้วสินะ ต้องต่อยนี่ให้ได้อ่ะไปหนึ่งเดี๋ยวคิดเอง
เนี่ยมันมีข้างๆบอกเนี่ย
อันหนึ่งอันหนึ่งอันนี้ผมถนัดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทำอะไรนะ เดี๋ยวทำเอง
ด้านล่างด้วย
ไง
เฮ้ยผ่านแล้วเหรอใช่ปะความคืบหน้าแล้วเราต้องไปทางไหนต่อ
ใช่ ไอประตูตรงกลางเปิดได้แล้วนี่นี่ประตูนี้ประตูนี้
ไปเร็วปะ
อืม
โอ้โหห้องอะไรเนี่ยสกปรกมาก ลินดามันเอาร่างจูดี้ไปซ่อนที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่มันกำลังจะโยนลงน้ำพี่เราเราต้องรีบหาทางออกให้เร็วที่สุด
อ๋อ นี่เปล่าชีวิตบริสุทธิ์กระต่ายน้อย
ไม่ต้องหาด้วย
เฮ้ยในท้องกระต่ายมีอะไรอ่ะ
หลุย
ท้องผูกเหรอ
คนละห้องเลยจ้า
เออนี่นี่
เนี่ยคือทางออก
เอาไฟฉายมาส่องทางนี้
ว้ายตัวอะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
ว้ายอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
ไวมากมันรีบแล้ว
แล้วผมเปิดตู้ไว้ ไม่มีอะไรเลยวะ
ไหนวะว้ายทำไมต้องเป็นกูทำไมต้องเป็นกู นี่คือทางออกใช่ปะ
เข้ามานี่
อ้าวอีบ้าออกไม่ได้อยู่ดี
เอ่อ นั้นต้องกลับไปห้องนี้ไปหนึ่งห้องนี้ห้องนี้ ต้องหาเรื่อยๆอ๋อต้องกลับไปคุยกับไอ้นั่นป่ะไอ้หุ่นไอ้หุ่นนั่นป่ะ
อะไรอ่ะเราฆ่าแล้วทำไมมันยังไปไม่ได้
เออหรือต้องเอากระต่ายมาให้ไอหุ่นกิน
เออให้มันกินดิให้มันกินดิ
ไหนกระต่ายอ่ะ
พี่แป้งมาดิ
ไหนอ่ะ
อยู่ที่ผมอยู่
ไม่
ไหนวะพวกมึงวิ่งกันเร็วมากเลยกูหาใครไม่เจอเลยเนี่ย
ที่ผม
อ่ะกระต่ายไปให้มันกินสิ อ๋อ มันเป็นตัวทำพลังงานให้กับ ไฟข้างล่างเหรอวะ
ใช่เดินเดินเอาไว้พี่เออนั่นแหละ
ไหนดูดิ
เดินเลย
โอ้ได้แล้วทุกคน โอ้โหยังไม่จบอีกเหรอ ที่ไหนวะเนี่ย นี่มันชั้นบนสุดหรือเปล่า
อุ้ยผีอีกแล้วกูเบื่อ
อุ้ยอะไร ไหนอะ
ทำไมต้องเป็นกูไอ้เหี้ย
ไหนอะ
ไปแล้ว
โอ้
ไหนอะ
เฮ้ย
อะไรวะ
ระวังนะ
เฮ้ยกำแพงดันกำแพงดัน
ไม่เห็นเลย
เฮ้ย
กำแพงมันดันได้
โอ้ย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  นี่กูเดินวนไปเลย ว้ายมันมาทางนี้เวงว้าย ไอ้บ้า แฉะ แตกหนึ่ง
เธอดูนี่ดิ
เออ กลับมาห้องเดิม
เนี่ยที่รัก
ข้อมูลไม่ได้อะ
แป๊บหนึ่งแล้วอยู่แล้วอยู่นิ่งๆแล้ววิ่งแล้ววิ่งตามผมอย่างเดียว
เรากำลังหาทางออกจากประภาคารนะคะทุกคนตอนนี้
เอ้า
Two thousand years later.
ถ้าหน้ากากเก็บตรง
เอ้า ทำไมพี่ออกมาแล้วอะ
อะ อะอย่างวะ
เฮ้ยอยู่ดีก็ออกมา ไม่รู้อยู่ดีมันก็กดออกมาได้เองอะ
โอ้ กดคลิกประตูอ่ะ
ประตูไหน
ตรงที่เราเกิดอ่ะมันมีประตูเดียวเลย
อ๋อเออใช่มันมีประตูอยู่พี่
เราออกมาแล้วทุกคนดูตอนนี้ดิเฮ้ยข้างหน้ามันมีตัวอะไรก็ไม่รู้ดูดิ
โอ้
โอ้โห เหมือนหมาหน้าบ้านเลยวะเฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันคือเฮ้ยเอาเฮ้ยมันวิ่งหนีเรา
เฮ้ย เอ้ยหรือว่าหรือว่ามันเป็นมิตรกับเรา
ไม่น่ามั้งเฮ้ยเราต้องไปที่ไหนอะตอนเนี้ย
เออ เราต้องไปหาที่ใต้เราต้องไปใต้สุดของเกาะตรงไปทุกคน
ใช่แล้วรู้ได้ไงว่าทิศใต้วะ
ก็อันนี้เอ้ยระวัง
เฮ้ย
ว้าย นอนแด ลงเกมอะ
ล่อแม่งไปลงเกาะไปก็จบแล้วเนี่ย
อยู่ตรงไหนกันน่ะ อยู่ตรงไหนกันน่ะ
บอลวิ่งตรงมาพี่บอล
มันได้ของหน้า
ไม่เขาวิ่งอ้อมมานะ
พี่ต้องวิ่งอ้อมพี่ต้องวิ่งอ้อมอย่าให้มันเห็นนะ
เออวิ่งอ้อมตูดมา
เฮ้ยบานมันมาบานมันมา
ไม่ได้หาเรา
ไหนอันนี้ก็ทิศใต้สุดๆแล้วเนี่ยใต้ไหนวะตรงมาแล้วเนี่ย
วิ่งไปหาพี่แป้งกับพี่เต้
พี่ นี่นี่
ว่าเราต้องลงข้างล่างปะ
ต้อง ต้องลงไปข้างล่าง ต้องหาลินดอร์
เฮ้ย แต่ท่าเรือมันนี่ไงท่าเรือ
เหลือปะ
ต้องขึ้นเรือปะ
ขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น นี่ไงได้แบทช่วย
กำลังเข้าสู่บทที่สามส่วนที่สอง
เอ้า
โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ